ครับพี่น้องซ่อมรถ <laughs> รถไถไปไถได้ไฮ่เดียว เสียครับ ปิ้นตัวเดียวหักพี่น้อง ต้องรื้อออกคักเลย เบิ่งข้างหลังครับ พี่น้อง ปิ้นตัวเดียวหักครับ ต้องรื้อออกคัก อึ๊บ เข้าไปใกล้ๆ พี่น้อง ปิ้นหักออกจากตัวนี้ครับ ที่เป็นบาอยู่พี่น้อง บาล็อกปิ้นตัวนี้ ปิ้นตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหม่เลยครับนี่ ซื้อมาถิ่มไว้แต่โดนนั่นแหละ ของเก่าหักใส่วูพี่น้อง ของเก่าครับ ของเก่าหักเหลือครึ่งเดียวพี่น้อง พอปิ้นหักแล้ว ปลอกตัวนี้สิถอยมาอยู่ทางพี้ครับ ถอยกลับมาทางในพี่น้อง เพราะว่าปลอกตัวนี้เป็นซุบสองตัวนี่ครับ ข้างบนนี่ ซุบสองตัวนี่ใส่กัน เฟียงเดือยหมูนะครับเนาะ พอปลอกตัวนี้หัก บูชตัวนี้ถอยครับ บ่มีตัวล็อก บ่มีตัวถอย บ่มีตัวล็อกก็สิถอยมา เป็นล้อหน้าบ่ทำงานทันทีครับ ไถนาบ่ได้พี่น้อง รถรุ่นนี้ถ้าล้อหน้าบ่ทำงาน ปี้ร้อนๆ เนี่ยนะครับ เลยเป็นอันว่าต้องใส่ปิ้นใหม่ก่อนครับ เอาเข้ามาพี้ก่อน จั่งสิซุบบูชเข้าหากัน ต้องรื้อเบิดพี่น้องพี้ รื้อเบิ่งนะพี่น้อง รื้อออกเบิดพี้ รื้อจั่งสิเข้าไปใหม่ ตัวนี้ประกบตัวนี้ครับ เป็นตัวล็อก ล็อกเพลาเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนปิ้นตัวเดียวครับ ต้องรื้อออกหลายแนว เขาเฮ็ดมาเพราะว่าเขาถอดบ่ออก อีกอย่างเขาก็ช่างจำเป็นนำเนาะ พี่น้องเบิ่งซีลกับหัวเลยครับ รถบ่ทันได้ซ่อมอยู่ครับ ว่าสิซ่อมก่อนลงนา เพิ่นบอกไปไถก็เลยได้ไปก่อน เอาจั่งซ่อม หาเงินก่อน ซ่อมจักไถจักมื้อสองมื้อก่อนเนาะ ซีลเดือยหมู ซีลเดือยหมูผมคือถอย อ่ะ ประกอบแล้วจั่งสิให้เบิ่งเทื่อหนึ่งพี่น้อง ใส่ปิ้นแล้วกันนะครับเด้อ พี่น้อง ใส่แล้วก็สิตรงจั่งซี้แหละครับ เพลา ผมก็สิขันน็อตยึดตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาเข้าไว้แล้วนี่ น็อตมีสองฝั่งพี่น้อง ประกอบน็อต ประกอบตัวนี้อีกหลายขั้นตอนครับ ใส่ปิ้นตัวเดียว พี่น้อง ปิ้นตัวนี้ครับ ใส่เลยครับนี่ ดำๆ เฮาอาจสิเดียวบ่เห็นนะครับนี่ ปิ้นล็อกกันตัวนี้ถอยพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็สิถอยบ่ได้ครับนี่ เป็นปิ้นล็อกครับ ตัวนี้กันถอย หมดก่อน ตัวนี้ปิ้นตัวนี้ขาดนี่ครับ ปิ้นน้อยๆ ตัวนี้ขาด ปิ้นขาดตัวนี้ถอยออกมาพี่น้อง เพลาหน้าบ่ทำงานครับ นำมาไถบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือคลิปซ่อมรถรุ่นนี้ครับ อาศัยใจเย็นแน่พี่น้อง ซ่อมรถเฮาบ่ฟ้าวบ่ได้ งานมือดำงานนั่นนะครับเนาะ งานละเอียดอ่อน คลิปนี้ก็ลงคลิปกันนะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับ คือเก่าน่ะ <laughs> ที่สนับสนุนกันนะครับ